สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน กินข้าวปุ้นพี่น้อง เอามาแต่เที่ยงเจสาย ซื้อข้าวปุ้นมาหาโล สามขอบครัว เซ็ต แบ่งไว้ให้เจ๊ตวนน้อยหนึ่งพอแล้วน้ำมันนะ
โอ้สามโลเออสามครอบครัวพอกินอะไรรู้พอกินซ้
บ่พอกินและการ ปลาเอื้อยแล้วก็แบ่งมาให้อันไอ้บอยกับอันบ่าวซินก็จักจับบุนี่
ำว่าแล้วเนี่ยวะ ถ้าแม่นกินอะไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ
หมูพ่อครับ
พี่น้องเอ้ยงบหน่อย
สบายดีพี่น้อง พอพูดว่าหาหาโลสามครอบครัวเขาไม่เขากินอะไรน่ะ แบบบดจุซะนะ
ขับปุ่นหาโลพี่น้องเอ้ย อันเจ๊ซ้ายนะออก
ถ้าแม่น
ออกมาเห็ดหน้าโอ้ยเอากระโตกลงมากับโบใส่โบใส่แล้วก็เอาขึ้นไว้เถอะ
อ้าวใส่เลย กระปุ้นก็สิใส่กระโตก มันต้องยกไผยกมันหมดแล้ว
เสียแต่บ่มีเหยื่อนะเฮ้ย สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
ผักบุ้งทั้งเหรอ
ข่อยบ่แม่นบันดงสิสิเอาผักบุ้งมาเห็ดเหยื่อ
อ่ะ
บันดง
เป็นยัง
บันดงนะเอาหอดอัน มังหุ่งเห็ดเหยื่อ ข่อยกินเบิดบ่ค่อยแบ่งเอาอันนี้เด้อ
เว้ย
มาพี่น้องมา
จากไผแล้ว ขอยกินขนมจนเบิดทงหนึ่งเลย
อืมบ่ได้คิดจะจงมันให้เมียกินเลยบ่นะ
ทงกันเด้
แบ่งขนมให้บักลายหนึ่งพี่น้อง แต่พอแล้วเรากินจังยังของเก่า
ไปกินขี้หมูค่ะ
ปิ้งดิ้น
หมู่บ้านนี่ก็กินเนาะ
คุณนะ
อืม มันก็บ่ได้คิดอยากแล้ว
น้ำยาปลานิลพี่น้อง ที่ซ้ายน่ะซื้อ เครื่องมาเห็ดน้ำมัน เฮาน่ะซื้อข้าวปุ้นหาโล หาโลน่ะก็หกสิบพันกีบพี่น้องบ่ได้ฮอดร้อยบาทดอก
ที่จังหวัดหาโลกหาชิปเนาะ ไปโลสิบพัน
อืม โลสิบสอง ร้อยบาทนะเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ้ยเงินกับเพ้อ ของกับแพง บักหำไห้จากไปน้ำหลดซื่อๆดอกจังไป
เมียลงไปแล้วไปเลย
อืม
เขาจะไป
อืม บ่เท่าแท็กได้มา
พ่อฉันจะไป หนึ่งหาคำมาจักจัก จักอ่ะ เขาแม่ทำของกระลงได้ฮะ
หยอกกันกับเอื้อ อยู่ในห้อง ไปตำเตียงนอนเขาหนาเคี้ยวปื้อ เอื้อยหยวนได้ก็บ่เศร้าหายเอื้อย ว่าเอื้อยเฮ็ดสิแท้ละเฮ็ดเอง
ต้องแล่นมันได้เบิ้งนะ
แม่น พบเอื้อย
ว่าแล้วคันแล่นมันได้เบิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่หน้าเขาปุ่นนะมึง
อืม แซ่บพี่น้อง ตีนไก่ น้องสาวลานะลงไปห่างบอกกินข้าวลูก ให้ป้าเอื้อยเอาขึ้นมาให้ กับเคยละ
มาแล้ว
กับอันไอ้บอย
มาสิ มาปิดน้ำกับปุ่น
ไก่น้อยก็ขึ้นไปเล่นน้ำไอ้มังกร อ้ายลงไปเล่นน้ำทำท่าบ่สนใจ มันอ้ายสิขึ้นมาพะแลนน้ำก้น โอ้ยหยาติงว่ะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังน้องมังกรน่ะเกิดน้ำลังไก่น้อยคือให้เอิ้นอ้าย เอิ้นในนามผู้ใหญ่พี่น้อง อันเพราะว่า เขาสาวติ้งนะเฮาก็เอิ้นละสาวแหละเนาะ คืออันเบาไข่นี่ก็เอิ้นแม่เฒ่า เฮาก็เลยให้ลูกเฮาน่ะเอิ้นอ้าย เพราะว่าลูกเฮาน่ะ เป็นผู้น้อยกว่าเด้ ก็เลยให้เอิ้นอ้ายแต่น้อยจนน้อยใหญ่มามันสิบ่เอิ้น
ตายหน่อย
แม่งัวลงกะหรอบ่เฮ้ยอีแม่เห็ดของงัวบ่
งอคงขึ้นมา
ฮะ
ทั้งหัวทั้งนั้นก่อน
เอาหัวทางใดเจ้าหน้าที่ล่ะ
หก ทั้งหัวทั้งมันขาวว่านเลยเด้ มันยังแดดมันจะพัง ทำจอบ
เราสิเบรกใหม่ขึ้นมาให้เรา แบกบ้านได้ทั้งลาน ป้อนขึ้นให้แน่อันนี้นะไก่สิยื้อ
เดี๋ยวจะล้าง
แสบผุดผู้ ตีนไก่ก็มีแต่ตีนใหญ่ๆ เอ้ามีเอ้ยจะมันซ่อมปาก บอยไปเกลือเป็ดบัด
เออ
ก็เอาอันหาแล้วเด้อขึ้นไปยุบเอานะเจ้าจะเอามานะเฮ้ยปนกัน ให้มันเคย จะหยอดเป็ด
แต่หึงเลย
เนื้อปลายังเน้นๆ กินบ่เบิดเฮากะสิเอาใส่ซองฟิตไว้ อยากเลยก็ซื้อตอนมันมากินเนาะพี่น้อง แซ่บ ไปเบิ่งกล้องก่อน อืม ลาเลยเด้อป้าลุงเบิ่งแต่หมอบานนี่คนกับมาล่าคลิปเนาะขอบบุญขอบคุณถูกกำลังใจขอบบุญขอบคุณถูกคอมเมนต์เนาะพอกันคลิปหนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี